คุณจะใจดำทิ้งพ่อคุณได้ลงคอเหรอ
แล้วที่เขาใจดำ ทิ้งออมกับแม่ไปล่ะ
ทนหน่อยนะลุงมดกัดนิดเดียว
ฉันก็ไม่ได้อะไรกับไอ้เสิร์ชถ้าหนูไม่รับไว้ฉันก็คงจะต้องเอาไปทิ้งข้างทาง
Lovely Family TV
แม่ สงสารลุงเขาจังเลยเนาะ
ใช่ ลูกสาวคนนี้ใจดำจริงๆปล่อยให้พ่อตัวเองตากฝนอยู่ได้
ที่รัก พ่อคุณตากฝนอยู่ข้างนอกนะ คุณจะใจดำทิ้งพ่อคุณได้ลงคอเหรอ
แล้วที่เขาใจดำ ทิ้งออมกับแม่ไปล่ะ วันที่แม่แก้ว ต้องร้องไห้ตากฝน ตอนนั้นออมเป็นเด็ก อายุแค่12ต้องวิ่งตามแม่แก้วออกไป ด้วยความสงสารแม่ ถ้าตอนนี้ ออมจะใจดำบ้าง ออมผิดเหรอ
แม่ หนูทนดูไม่ได้อ่ะแม่ช่วยไปคุยกับลูกสาวเขาอีกทีได้ไหม
โหยบีมหนูต้องใจแข็งไว้สิ เล่นกับความรู้สึกของคนหนูต้องยืนหยัดให้ถึงที่สุด
แล้วถ้า ลุงเขาไม่ไหวล่ะ
ก็ช่างหัวมันสิขนาดลูกสาวมันยังไม่รักเลยเราคงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะบีม บ้านตั้งหลังใหญ่โตเลี้ยงพ่อคนเดียวก็ไม่ได้ พอน้องสาวฉันเสียไอ้เสิร์ชมันก็เสียใจมากร้องไห้ไม่หยุดจนเส้นเลือดในสมองแตก
อ๋อ คงรักกันมากสินะ ถึงได้เสียใจขนาดนั้น
ที่รัก
นี่หนูเรื่องมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วอะไรที่ลืมมันได้ก็ลืมไปเถอะสงสารไอ้เสิร์ชมัน
ป้าก็ลองมาเป็นหนูดูบ้างสิคะ จะได้รู้ว่ามันลืมง่ายขนาดนั้นไหม
ก็แล้วแต่นะฉันก็ไม่ได้อะไรกับไอ้เสิร์ชถ้าหนูไม่รับไว้ฉันก็คงจะต้องเอาไปทิ้งข้างทาง
แม่ เสร็จแล้ว
อ้าวบีม ดูสิพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ถ้าเอาไปทิ้งวัดก็เป็นภาระของพระสงฆ์องค์เจ้าเปล่าๆ <sighs> เวรกรรมของไอ้เสิร์ชจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้พ่อหนูเขาก็ได้รับเวรกรรมที่เขาก่อแล้ว ให้เขาอยู่นี่แหละค่ะ
เออหนู ตอนนี้ก็มืดแล้ว ฝนก็กำลังตกอยู่ด้วย ขอเราพักที่นี่สักคืนได้ไหม แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะรีบไปแต่เช้าเลยจ้ะ
ได้ค่ะ นอนห้องข้างล่างนะคะ
ขอบใจมากเลยลูก บีมยาหมดฤทธิ์
ยาอะไรเหรอคะ
เออยาคลายกล้ามเนื้อค่ะ ไม่ให้น้าเสิร์ชเขาชักกระตุก
บีมพาตาเสิร์ชไปให้ยาก่อนเร็ว
ค่ะค่ะค่ะ
บีมรอแม่ด้วย
ทนหน่อยนะลุงมดกัดนิดเดียว
บีมอย่าพึ่งนะลูก
ไม่ทันแล้วค่ะคุณแม่ หมดแม็กแล้วค่ะ
เฮ้ยแม่ลืมไปไหนๆยาเขาหมดฤทธิ์แล้วน่าจะให้มันหาพินัยกรรมก่อน
แล้วก็เพิ่งมาบอก ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ รออีก6 ชั่วโมง เดี๋ยวยาก็หมดฤทธิ์
ไม่ต้องรอหรอกพรุ่งนี้เช้าดีกว่าค่อยถามมัน
ดีค่ะคุณแม่ หนูก็ง่วงแล้วด้วย พรุ่งนี้ค่อยว่ากันค่ะ
ไอ้เสิร์ช พรุ่งนี้ถ้าแกไม่พูดแกเจ็บตัวแน่ <laughs>
ที่รัก คุณเห็นอย่างที่ฉันเห็นหรือเปล่า
เห็นเหมือนกัน แต่ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง
แต่ฉันเป็นห่วงพ่อจังเลย กลัวว่าจะเกิดเรื่องกับท่าน
เอางี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะช่วยคุณ เราจะได้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับพ่อคุณหรือเปล่า
ค่ะ ที่รัก ป้าคะ
อ้าวว่าไงจ๊ะ
ป้าจะเข้าครัวเหรอจ๊ะ
อ๋อจ้าพอดีป้าหิวป้าขอถือวิสาสะต้มมาม่ากินหน่อยนะจ๊ะ
ตามสบายครับป้า ในช่องฟิตมีปลาแซลมอนอยู่ ป้าเอามาละลายทานได้เลยนะครับ
ฮ่าจริงเหรอลูก
จริงค่ะ ตามสบายเลยนะคะป้า
หูยงั้นป้าไม่เกรงใจแล้วนะคะ
บอกมาซะดีๆว่าพินัยกรรมอยู่ไหนไม่งั้นจิ้มนะ
บีม น้ายังจำไม่ค่อยได้ ขอเวลาน้าหน่อยนะ นะลูกนะ
ที่รัก เป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วย พ่อกำลังตกอยู่ในอันตราย
ลูกเล่นเหรอ อย่ามาลำลูกกากับหนูนะลุงกิ๊ดกิ๊ดจะจิ้มเลย แม่ ไม่ใช่แม่ แม่
บีมปลาแซลมอนอร่อยมากเลยลูก เอ๊ะบีมหายไปไหนนะ แหมไอ้เสิร์ชสายป่านนี้แล้วยังไม่ตื่นอีกเหรอ เอ๊ะทำไมบีมยังไม่ให้ยายเสิร์ชอีกนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จัดการเอง เอาไอ้เสิร์ชรับยาช่องที่7ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นเจ็บเหมือนมดกัด เอ๊ะไอ้เสิร์ชทำไมเสียงแหลม
จริงๆแล้วตอนนี้อาการของพ่อแค่ไม่มีความรู้สึกที่ด้านขวาข้างเดียว แต่สองแม่ลูกคู่นั้นเขาโลภ เขาอยากได้สมบัติของพ่อกับนวล แต่พ่ออยากเห็นหนูเป็นครั้งสุดท้าย พ่อเลยออกอุบาย ว่ายังมีพินัยกรรมอยู่ที่บ้านหลังนี้สองคนแม่ลูกเขาเลยพาพ่อมาที่นี่เพื่อมาหาพินัยกรรม ตอนนี้พ่อได้เจอกับหนูแล้ว พ่อขอโทษนะลูก อภัยให้พ่อนะออม
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณพ่อ
ที่รัก พ่อเขาสำนึกผิดแล้ว
ถ้าหนูไม่อภัยให้พ่อ พ่อก็คงไม่อภัยให้ตัวเองหรอกออม
บีม แล้วไอ้เสิร์ชมันอยู่ไหนล่ะ
ถามหาพ่อฉันเหรอ พ่อฉัน ท่านอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว
ตำรวจ
พวกเรารู้เรื่องของคุณหมดแล้ว ไปชดใช้กรรมในคุกเถอะ
ไม่นะ
ขออนุญาตครับ
ฉันกับลูกไม่ผิดไม่นะไม่ไม่ไม่ปล่อยฉันไม่ปล่อยฉันนะโอ๊ยจับลูกสาวฉันด้วยเหรอ
อยู่เฉยๆนะครับ ให้ความร่วมมือด้วยครับว1เรียกว2เปลี่ยน ขอกำลังเสริมบ้านเลขที่36ด้วยครับ
บีมแม่ขอโทษ นี่เราต้องมาติดคุกติดตารางจริงๆเหรอเนี่ย แม่ขอโทษนะลูก
นี่แหละหน้าที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย